ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ระหว่าง Facebook กับ YouTube นะครับการเปิดสร้างรายได้ของ 2 ช่องทางเนี่ยอันไหนมันง่ายและอันไหนมันยากนะครับ สำหรับ mindset ของผมนะครับทำไมผมถึงสนใจที่จะเปิดสร้างรายได้ ทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับคืออย่างนี้นะฮะ ผมมองว่า โลกของเราเนี่ยในอนาคตเนี่ย การที่เราทำงานนะครับไม่ว่าทำงานอะไรก็ตามเนี่ยถ้ามันเกี่ยวข้องกับคนเยอะๆนะครับคนหลายๆเนี่ยมันมักจะมีปัญหานะครับแล้วการที่จะไปลงธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย มันก็ใช้เวลานะครับแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรลองผิดลองถูกนะครับใช้เวลาไปตามนั้นนะครับ ก็ยังหนีไม่พ้นเกี่ยวกับโซเชียลอยู่ดีนะครับ แล้วอย่างผมเนี่ยเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไร อู้ได้ไปเปียงนะครับกินง่ายใจโอยนะครับไปเที่ยวบ่อยตรงนั้นตรงนี้ออกบ้านก็ คุยเก่งอะไรเงี้ย ก็เลย ทำ YouTube ทำ Facebook ทำมานานแล้วนะครับแต่ว่ามันเป็นช่องอะไรก็ไม่รู้เมื่อก่อนที่ทำนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราคิดว่าอยากจะได้เงินจากมันเนี่ยผมว่า ยากนะครับ แต่ถ้าเราทำไปเนี่ย ทำไปแบบว่าลง อะไรที่มันง่ายๆเกี่ยวกับตัวเรานะครับ เราสนใจเรื่องอะไรอยู่แล้วเราก็ทำเรื่องนั้นเนี่ยโดยที่มันไม่มีต้นทุนอะไรเนี่ยมันก็น่าทำนะใช่ไหมเราไม่ต้องไปลงทุนซื้อของมาสต็อกหรือว่าอะไรเกี่ยวกับอาชีพอื่นๆนะแล้วก็แพลตฟอร์มพวกนี้ยังจะอยู่กับเราไปอีก 4-5 ปีข้างหน้า10 ปีโดยที่เราก็ไม่รู้นะครับ มาพูดถึง 2 อันเนี้ยมันแตกต่างกันยังไงผมจะพูดถึง Facebook ก่อนนะเพราะว่า Facebook เป็นอะไรที่ใกล้ตัว เรามากที่สุดนะครับอย่าง Facebook เนี่ย ผมมาจากติดลบทำไมถึงติดลบเพราะว่า ก่อนที่จะเปิดสร้างรายได้เนี่ยเมื่อปี17นะครับ2017เนี่ย ผมเป็นคนที่กวนตีนนะครับผมชอบลงรูป อะไรต่างๆที่มันกวนตีนเช่น รูปที่คนไปผูกคอตายใต้ต้นมะเขือนะครับ แล้วก็รูปที่เมียเอาสากกระเบือตีหัวผัวนะครับซึ่งมันเป็นแก๊กไอ้พวกเนี้ย แก๊กแบบตลกตลกพวกเนี้ยถ้าผมมาลงไปเนี่ยผมเอารูปคนอื่นมาลงที่มันเป็นแบบตลกตลกนะครับคือมันเป็นสายปั่นอะเอาง่ายๆแต่ AI ไม่เข้าใจฮะ พอมาถึงปี2022ผมเปิดสร้างรายได้ผมถูก Facebook นะครับ จำกัดนะครับเขาเรียกว่าอะไรนะติดเหลืองนะครับหมายความว่าไม่แนะนำโปรไฟล์นะครับ เนี่ยแหละผมมาจากติดลบนะครับ แล้วทำยังไงผมก็ทำลงไปเรื่อยๆแหละลงคลิปลงอะไรของผมไปเรื่อยๆนะฮะแต่มันถามว่ามันผ่านกันอย่างนี้ไหมมันไม่ผ่านหรอกนะครับเพราะว่า Facebook มันไม่ได้แนะนำเราอยู่แล้วนะครับคุณจะสังเกตได้ไหมว่าเขาแนะนำใครเขาจะแนะนำเลยว่าFacebook แนะนำโปรไฟล์นี้ให้กับคนอื่นอย่างเงี้ยอันเนี้ยคือเขาแนะนำแต่ของผมอะ Facebook ไม่แนะนำเพราะว่าผมเป็นคนกวนตีนนะครับแล้วก็ติดโทษแบน ผมติดโทษแบนทั้งหมด1ปีนะครับกว่า Facebook จะปลดโทษแบนให้กับผมนะ1ปี ทีแรกก็ว่าจะไปสร้างใหม่ แต่ว่าการที่เราสร้างใหม่เนี่ย มันก็ต้องมีเพื่อนมีอะไรต่างๆ ที่เราเคยลงไว้อย่างเงี้ยคลิปอะไรผมเป็นคนเสียดาย ผมก็เลยไม่สนใจก็เลยลงไปเรื่อยๆ แล้วผมก็ไปทำ YouTube นะครับ เพราะว่า YouTube เนี่ยผมไม่ได้โดนปิดกั้นนี่นะครับ ผมก็ลง YouTube ได้นะครับ แล้วก็ผมเคยทำช่องเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์มาก่อนนะครับ ผมก็เลยทำ พอจะเข้าใจในการทำ YouTube มาแล้วนะครับ แต่ผมจะบอกเลยว่า keyword ในการทำคลิปต่างๆ ไม่ว่าจะ YouTube หรือว่า Facebook เนี่ย keyword ของมันก็คือคุณต้องทำคลิปอะไรที่มันง่ายๆ ใกล้กับตัวคุณ เพราะว่า คุณไม่สามารถที่จะเรียกคนติดตามโปรไฟล์คุณได้เนี่ย แค่คลิปเดียวแล้วคนจะมาติดตามคุณเนี่ยมันไม่ได้นะครับ มันจะต้องลงคลิปไปเรื่อยๆ สม่ำเสมอ คลิปนี้นะครับอาจจะได้คนติดตาม 2 คน 3 คน 1 คนนี่คือคุณประสบความสำเร็จแล้วนะ ถ้ามีคนมาติดตามคุณเนี่ย1คนเนี่ยใน YouTube เนี่ย สำหรับคลิปเนี่ยผมว่าผมสำเร็จละ ผมไม่ได้ต้องการยอดไลค์หรือว่ายอดคนดูนะ ผมต้องการคนติดตาม <laughs> คนหนึ่งอย่างเงี้ยก็ดีแล้วนะครับ แล้วมันก็ค่อยสะสมไปนะครับ จนมันผ่านเกณฑ์นะครับ1,000 คน ซึ่งข้อแตกต่างของ YouTube กับ Facebook เนี่ยมันต่างกันโดยสิ้นเชิงก็คือ Facebook เนี่ยเราหาเพื่อนติดตามง่าย โดยการที่คุณไปติดตามแลกกันติดตามติดตามไปติดตามกลับคลิปดีไม่ดีไม่รู้ล่ะนะครับ แต่ว่าติดตามไปติดตามกลับเนี่ย เอาให้เต็ม 5,000 เนี่ยคุณก็มีคนติดตามละผ่านเงื่อนไขละ Facebook เนี่ย 5,000 นะครับ แต่ถ้าถามว่าพอคุณมีเพื่อนที่แลกกันไปติดตามไปติดตามกลับอย่างนั้นอ่ะ ข้อเสียมันมีอยู่ที่ว่า เขามาติดตามคุณอย่างเดียว แล้วก็กดถูกใจให้คุณแล้วก็ผ่านไปเลย โดยที่เขาไม่ดูคลิปนะครับ เพราะฉะนั้นยอดชมในคลิปของคุณใน Facebook อ่ะมันจะไม่มีเลยนะครับ มันต่างกันกับ YouTube ซึ่ง YouTube เนี่ย มันติดตามไปติดตามกลับไม่ได้นะครับ มันต้องคนที่ถูกใจจริง ๆ นะครับ แต่คนที่มาใน way ของติดตามไปติดตามกลับก็มีนะครับใน YouTube อ่ะมันไม่ใช่ว่าไม่มี เพราะว่าในช่องผมเนี่ยก็จะมีเพื่อนๆจากช่องอื่นเนี่ยมาคอมเมนต์แล้วก็แบบว่าฝากติดตามกลับด้วยนะคะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมก็ไปดูว่าคลิปเขาน่าสนใจไหมเนี่ย ผมก็ไปดูมันก็ไม่ได้น่าสนใจ แล้วมันไม่ได้ ตรงกับอะไรนะเขาเรียกว่าอะไร ความสนใจของผมอ่ะผมก็ไม่ได้กดติดตามเขานะครับ เพราะฉะนั้น มันจะเป็น อะไรที่แบบว่าการติดตามกลับเนี่ย ของ Facebook เนี่ยมันจะง่ายกว่า YouTube นะครับ <laughs> อย่างนั้นแหละนะครับ ถ้าใครจะเริ่มทำเนี่ยผมแนะนำให้ทำ Facebook ให้มันผ่านก่อนนะครับ โดยที่ 60,000 นาทีเนี่ย ผมบอกเลยนะว่ามาจาก Reel นะครับ คลิป Reel เนี่ยลงไปเยอะๆนะครับ ไม่ใช่ว่าคุณลง 15 วิเนี่ยมัน กี่คลิปอะคุณจะผ่านอะคุณลงให้มันเต็มเลยครับนาทีครึ่งคุณเอาให้เต็มเลยเพราะมันอาจจะมีสักคลิปหนึ่งที่คุณติด 10,000 วิวอย่างเงี้ยถ้าคุณได้หมื่นวิวแล้วนาทีครึ่งเงี้ยมันไปเท่าไหร่แล้วนะครับแต่ผมต้องบอกเลยนะว่าคลิปรีลหรือว่าคลิปวิดีโอใน Facebook เนี่ย ลงทิ้งลงทิ้งนะครับมันไม่มีการ ย้อนกลับมาดูเหมือนกับ Facebook นะผมบอกเลยเพราะว่า Facebook เนี่ยมันจะ ได้ขายวิดีโอที่เป็นปัจจุบันนะครับ ต่างกับ YouTube ที่ผมลงเกี่ยวกับเรื่องอะไรไว้สักเรื่องนึงเนี่ย ตอนเนี้ยคนดูแค่หลัก 20-30 คนเนี่ยแต่พอเวลาผ่านไป8เดือนอ่ะ6เดือน8เดือนแม่งมาเป็นหมื่นอ่ะคนดูอ่ะมาจากไหนไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้น YouTube จึงมีความแตกต่างกับ Facebook ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ YouTube เนี่ย ถ้าคุณลงเกี่ยวกับที่มันเป็นสาระอะไรต่างๆเนี่ยคนเขาจะ search หา แล้วมันจะไปขึ้นใน feed ของเขาเนี่ยแล้วเขาก็จะเข้ามาดูคลิปของคุณนะครับเขาจะกดติดตามคุณหรือไม่ติดตามคุณอันนี้ไม่สำคัญละหมายความว่าเมื่อ engagement เข้ามาดูคลิปของคุณเนี่ยมันขึ้นเนี่ยมันก็จะคลิปมันก็จะถูก ดันออกมาเรื่อยๆนะครับถึงการอัปโหลดคลิปของคุณมันจะเก่าก็ตามนะครับแต่เมื่อมันมี engagement เข้ามาแล้วเนี่ยคลิปมันจะโดนดันนะครับซึ่งมันแตกต่างกับ Facebook ที่เหมือนกับเราทำคลิปมาดีแค่ไหนพอลงไปเสร็จปุ๊บเป็นระยะเวลาผ่านไปอาทิตย์2อาทิตย์มันหายไปแล้วมันก็ไม่มีคนดูแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนั่นคือข้อแตกต่างระหว่าง YouTube กับ Facebook นะครับผมมองว่า Facebook ทำง่ายกว่า นะครับถ้าคุณไม่ติดเงื่อนไขอะไรของเขานะ เจออะไรที่มันเตือนมาบอกว่า ติดลิขสิทธิ์อันนั้นอันนี้นะคุณลบทิ้งไปเลยแล้วทำคลิปใหม่เลยนะครับคลิปที่ดีที่สุดคือคลิปที่ยังไม่ได้ทำนะครับ คลิปที่คุณทำแล้วเนี่ยมันเสียไปแล้วเสียไปเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ทำใหม่นะครับมันไม่ได้ยากนะครับสำหรับใครก็ตามนะครับที่ทำแล้วใช้ต้นทุนในการทำเยอะเนี่ยคุณมาผิดทางละ คุณใช้ต้นทุนในการทำเยอะยังไงเช่นคุณเอาเงินไปซื้อโฆษณานะครับให้กับวิดีโอของคุณเองเนี่ยคุณรู้ไหมว่าผมผ่าน YouTube กับ Facebook มาเนี่ย โอ้โหโฆษณามันไม่ได้เงินเยอะเหมือนที่คุณคิดไปหรอกนะว่าโอ้โหเดี๋ยวคุณจะได้ยอดจากโฆษณาอย่างนั้นคนดูคุณต้องเป็นแสนเป็นล้านอ่ะ คุณถึงจะได้เงินเป็นกอบเป็นกำอ่ะแต่ถ้าคุณเอาเงินไปอัดโฆษณาที่เขาเรียกเก็บคุณอ่ะคลิปหนึ่ง300-400 บาทอย่างเงี้ย เงิน 300-400 บาทเนี่ยคลิปวิดีโอหนึ่งคุณได้เป็นเหรียญอ่ะเหรียญ2เหรียญอย่างเงี้ยคุณ จะได้ทุนคืนเมื่อไหร่ <laughs> บางคนนะคนที่เขาดังๆเนี่ยเขาลงกันเป็นแสนๆนะครับ เพื่อที่ดันให้คลิปตัวเอง ได้เป็นไวรัลได้อะไรเงี้ยแต่ถามว่ามันยั่งยืนไหมมันก็ไม่ได้ยั่งยืนหรอกนะครับเพราะว่าเมื่อเงินคุณหมดคลิปคุณก็ไม่ดังนะครับคลิปคุณก็ไม่ได้โดนดันเหมือนเดิมแต่ถ้าคุณทำอะไรที่มันอยู่ใกล้ตัวคุณเนี่ย และทำให้มันเป็นที่น่าสนใจเนี่ยผมว่ายังไงมันก็ผ่านนะครับสำหรับ YouTube นะ เพราะมันเก็บชั่วโมงไปภายในระยะเวลา1ปีเนี่ย 4,000 ชั่วโมงแล้วคนติดตาม 1,000 เนี่ยยังไง YouTube เนี่ยมันก็ ดีกว่า Facebook ตรงที่ว่ามันเก็บชั่วโมงได้ระยะเวลาที่นานกว่านะครับสำหรับ Facebook เนี่ยมันเก็บแค่ 60,000 นาที แต่ว่าภายใน 2 เดือนอะซึ่งมันแทบจะเป็นไปไม่ได้นะครับ แต่ถ้ามันเป็นไปได้เนี่ยเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่อยู่ใกล้ตัวเราแล้วเราลงได้บ่อย แล้วก็มีความแตกต่าง ในความเป็นตัวเราเองเนี่ยมีความแตกต่าง มีความน่าสนใจนะครับ เรารู้ว่าเรามีจุดไหนน่าสนใจ แต่ถ้าถามว่า คุณมาใน way ของ เอาการสร้างรายได้มานำหน้านะ ทั้งสองช่องทางเนี่ยเอาการสร้างรายได้มานำหน้านะ คลิปของคุณจะไม่น่าสนใจเลยนะครับ เพราะว่าคุณมุ่ง จะเอายอดคนดูยอด engagement โดยที่บางทีก็นะเปลืองตัวครับอย่าง เป็นผู้หญิงอะไรเงี้ยครับแล้วก็แต่งตัววับๆแวมๆอย่างเงี้ยแล้วก็มันก็ได้แป๊บเดียวนะครับ ถ้าถามว่าถ้าคุณมาใน way นี้เนี่ยผมถามคุณนะ ถ้าคุณ จะแต่งตัวโป๊อย่างนี้ไปตลอดเนี่ย เพื่อ ผ่านเงื่อนไข Facebook หรือว่า YouTube เนี่ย แล้วพอเมื่อคุณผ่านไปแล้วเนี่ย คุณจะหากินกับอย่างนี้จริงๆเหรอผมถามหน่อย ว่า เออเนี่ยเราจะได้รายได้จาก Facebook แล้วนะ ผ่านแล้วนะอย่างเงี้ยอ้าวแล้วพอมันผ่านแล้วยังไงต่อ อันนี้คือประเด็นสำคัญละ ถ้าผ่านเสร็จแล้วปุ๊บคุณจะอัดคลิปอย่างเงี้ยเหรอให้คนดูคุณไปเรื่อยๆ แล้ววันไหนคือจะเป็นสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ จริง ๆ ที่เขาเปิดมาเมื่อไหร่เขาก็เจอต้องยอมรับว่าเดี๋ยวคนสวยคนงามมันก็มีออกมาเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณทำคลิป ถ้ามันมี ประสิทธิภาพมี สาระเนี่ยเขาหา search คุณคลิปเก่าไปปี 2 ปี 3 ปี 4 ปี เดี๋ยวมันก็มีประโยชน์เดี๋ยวมันก็กลับมาดังถ้าเรื่องนั้นมันกำลังจะเป็นกระแสเนี่ยแล้วเราลงไว้ก่อนแล้วเนี่ยแล้วพอมันเป็นกระแสปุ๊บเราก็ได้ผลพลอยได้ตรงนั้นไปนะครับ แต่ถ้าเรามาผิดทางก็คือ มากินข้าวนำกันแน่อย่างเงี้ยมันก็ใครๆก็ทำกันนะอย่างนั้นอ่ะมันก็ ไม่มีความน่าติดตามนะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปรีบโถมที่จะลงหรอกนะครับ ผมบอกว่าลงวิดีโอเยอะๆเป็นร้อยเป็นพันอ่ะแล้วมันไม่ดีเนี่ยมันไม่ใช่ไม่ดีนะ มันไม่น่าสนใจเนี่ย เขาก็มองว่าไอคนเนี้ยลงอีกแล้วนะครับ ลงคลิปอีกแล้ว แล้วคุณเองก็ไม่ได้อะไรหรอก คุณก็ไม่ผ่านด้วย แล้วคุณก็ลงมาให้มันรกฟีด แล้วเขาก็ไม่ดูคุณหรอกนะครับ แต่ถ้าคุณคัดเอาอันที่เจ๋งๆลงเนี่ย ภายในระยะเวลา 2 เดือนเนี่ย คุณคัดอันที่เจ๋งๆลงนะ คุณสัก 10 คลิปนะ แล้วคลิปมันขึ้นหมื่นสองหมื่นหมื่นสองหมื่นหมดเลยเนี่ย ยังไงคุณก็ผ่าน ผมบอกไว้แค่นี้นะสำหรับ Facebook นะครับ ให้เอา Reel นำไปเลยนะครับ เพราะ Reel เนี่ยมันง่ายนะครับ Reel อะทำคลิป Reel มันง่าย แล้วสำหรับ YouTube เนี่ย ถ้าใครจะทำเนี่ย ตัวตนของคุณอ่ะ มันไม่ใช่ว่าจะจบที่คลิปเดียว เพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วยนะครับ ใครที่จะทำ YouTube เนี่ย คุณทำให้มันง่ายที่สุดนะครับ อย่าไปทำให้มันยากๆ คุณไปดูช่องที่เขาดังๆดิ บางที คุณภาพในการทำของเขาในการใส่ซับหรือว่าในการบรรยายหรือว่าในการตัดต่อเนี่ยเขายังสู้ความตั้งใจคุณทำไม่ได้เลยนะผมบอกเลย ช่องบางช่องที่คนติดตามน้อยๆเนี่ยตั้งใจทำมากเลยนะผมไปดูคลิปอ่ะ โอ้โหตั้งใจทำมากเลยว่ะแต่คนดูน้อยว่ะมันขึ้นอยู่กับอะไรครับขึ้นอยู่กับความดังนะฮะ เขาดังแล้วนะครับคนก็เลยมาดูคลิปเขาเยอะ เขาก็เลยมาดูเยอะถึงเขาจะทำวิดีโอแบบ ไม่เท่าไหร่นะแต่คนก็ดูเขานะครับเพราะฉะนั้น อย่าไปซีเรียสกับมันมากนะครับคลิปที่ดีคือคลิปที่ยังไม่ได้ทำนะครับเพราะฉะนั้น ใครที่ทำนะครับก็ขอให้สำเร็จนะครับไปตามสิ่งที่คาดหวังนะครับแต่ผมก็จะบอกว่ามันไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นแค่เส้นทางหนึ่งที่มันถูกเปิดขึ้นนะครับว่าเราลงคลิปแล้วเราจะได้ตังค์นะแต่มันไม่ได้เป็นกอบเป็นกำอย่างนั้นนะครับอย่าไปหวังว่ารีบทำรีบให้มันสำเร็จแล้วจะได้เงินมาใช้มากินมาใช้ไปเที่ยวเหมือนที่เขาทำกันนะครับบางคนเขาไปเที่ยวเขาก็ไม่ได้กำไรหรอกนะครับขาดทุนด้วยซ้ำนะครับ โอเคหวังว่าคงจะเป็นอะไรดีเขาเรียกว่าอะไรดีเป็นไกด์เป็นมุมมองนะครับจากผมเองเนี่ยแหละนะครับผมก็ยังมีงานของผมเรื่อยๆผมก็ยังทำอะไรของผมตามปกตินะครับผมไม่ได้ทำช่องพวกนี้แล้วมันมากระทบกับชีวิตส่วนตัวผมนะครับผมยังต้องมีหน้าที่ต้องดูแลลูกดูแลเมียอะไรก็ว่าไปนะครับมันไม่ใช่ทุกอย่างนะครับแต่ผมบอกว่าทำและจบที่ตัวเราไม่ต้องจ้างใครอ่ะคือดีที่สุดนะครับเพราะว่า กำไรจากไอ้พวกเนี้ยโฆษณาพวกเนี้ยมันน้อยนะสวัสดีครับขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้นะหวังว่าจะเป็นประโยชน์เนอะสวัสดีครับ